줘 봐봐 마셔 새끼들 니네 주제를 알아매요. Making billion, getting I C zone, flexing, mm, I've been swerving, make it trend.
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ก็จะมารวบรวมนะครับการหา SP เพิ่มให้กับตัวละครเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับขอรวบรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้มันยังไม่ครบดีนะครับเผื่อมีมือใหม่เขาได้มาดูเนาะก็จะได้ดูคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะครับโอเคนะครับอย่างแรกนะครับผมก็จะมีปีกนะครับเพิ่ม SP นะครับปีกก็จะมีอยู่สามปีกนะครับมีปีกแห่งนางฟ้านี่นะครับที่ผมใส่อยู่เนาะอัพสุดก็จะเป็นสีส้มนะครับเพิ่ม SP สิบ จุดนะครับสามารถซื้อได้จากกิจกรรมนะครับก็คือถ้าใครยศถึงเนี่ยก็ซื้อได้เลยนะครับมันจะมีอยู่ในกิจกรรมนะแล้วก็จะมีปีกแห่งความตายนะครับที่เพิ่ม SP เริ่มแรกเลยนะครับสิบ จุดนะครับถ้าอัพสุดนะครับก็จะเพิ่ม ยี่สิบ จุดนะครับเหมือนกันเลยนะครับกับปีกแห่งทะเลนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับเป็นปีกที่คนเขาใช้กันเยอะที่สุดเนาะปีกแห่งทะเลและปีกแห่งความตายนะครับผมโอเคนะฮะต่อมานะครับมาอีกระบบหนึ่งก็จะอยู่ในกิลนะครับจะเป็นแผนกศึกษานะครับให้เรามาอัพตรงที่ เอ จี ไอ ตรงนี้นะครับมันจะไปเพิ่ม SP ให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะออกกิลนะครับแนะนำให้ใช้แต้มให้หมดเนาะนะครับไม่งั้นแต้มจะหายนะครับแต่ว่า skill ที่เราอัพไว้นะครับยังคงอยู่นะครับผม skill พวกนี้ก็อัพสุดนะครับสูงสุดก็เลเวลห้าสิบนะครับผมโอเคเนาะสองอย่างแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็น <laughs> ระบบหลอมธาตุนะครับนี่นะครับเราต้องหลอมให้ได้ เอ จี ที นะครับนี่นะครับสีเขียวสีฟ้านะครับรวมถึงสีม่วงสีส้มด้วยนะถ้าใครที่คิดว่าหลอมได้นะครับหาให้มันเป็นค่า เอ จี ที นะครับเพราะว่าอ่ามันจะแปลเป็นค่า SP ให้กับตัวละครของเรานะครับเพิ่ม SP ให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครหลอมได้อ่าน้ำแข็งนะครับแล้วก็ดาวแล้วก็พระอาทิตย์ที่เป็นธาตุสามแบบนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่มเพิ่มค่า SP ได้เยอะนะเพราะว่าในธาตุน้ำแข็งพระอาทิตย์ดาวเนี่ยผมเห็นมันมีค่า เอ จี ที อยู่นะครับผมนะเออนะครับเมื่อก่อนตัวย่อในนี้นะครับจะเป็น เอ จี ไอ นะแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น เอ จี ที นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหลอมให้เป็น เอ จี ที นะครับมันจะได้ไปเพิ่ม SP ให้กับตัวละครของเรานะครับผมโอเคเนาะต่อมาก็จะอยู่ที่สร้างเครื่องศักดิ์สิทธิ์นะครับมันจะเป็นระบบการหาค่า status ในนี้นะครับอันที่สองเนาะซึ่งมันจะมี เอ จี ที ด้วยนะผมไม่รู้นะครับว่าค่า status เอ ที จี ตรงนี้มันจะไปเพิ่ม SP ให้กับตัวละครของเราหรือเปล่านะครับ เอ จี ที ในค่าอาวุธนี่อาจจะแปลได้สองอย่างนะครับอาจจะแปลเป็นความว่องไวนะครับกับเพิ่ม SP ให้กับตัวละครของเรานั่นแหละนะครับอาจจะแปลเป็นอย่างนี้แต่ผมไม่รู้ไงว่ามันจะเพิ่มหรือเปล่านะฮะต้องไปถามคนที่พลังเขาสูงๆอ่ะนะนะครับเวลสูงๆนะครับหรือใครที่เขาเล่นมานานๆอ่ะว่ามันเพิ่มหรือเปล่านะครับบางทีอาจจะเกี่ยวกับ เอส ที อาร์ ด้วยนะแล้วก็ เอ จี ที นะครับ เอ่อ เอส ที อาร์ เอส ที เอ นี่น่าจะเป็นความอึดและความแข็งแกร่งนะครับผมไม่รู้ว่ามันดันค่า SP ยังไงนะครับผมนะแต่ว่ามันมี เอ จี ที อยู่นะสำหรับคนที่ถ้าถ้าใครแบบ อ่ารีค่า status ตรงเนี้ยมันจะเห็นอยู่นะว่ามี เอ จี ที นะครับลองลองรีกันดูเนาะเพราะว่าในระบบตรงนี้มันรีได้เรื่อยๆนะครับ โอเคเนาะ ต่อมาก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเราต้องมากดที่ความสามารถพิเศษตรงนี้นะครับก็คืออัพ ใช้สมุดคู่มือนะครับอัพไปเลยนะครับมันจะอัพสุ่มให้เนาะมันก็จะมี เอ จี ไอ ของสัตว์เลี้ยงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็คือมันจะไปเพิ่มค่า SP ให้กับตัวละครของเรานั่นแหละนะครับผม อัพสุดนะครับก็จะเลเวลห้าถ้าสุดจริงๆจะเป็นวงสีแดงๆอยู่ที่ skill ของสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะครับผม ต่อมานะครับก็ จะเป็นกดที่ skill ครับ ปึ๊บนี่นะครับเราจะต้องใช้สมุดนะครับมารีหาให้มันได้ เอ จี ไอ แบบนี้นะครับมันจะได้เพิ่มอ่า SP ให้กับตัวละครของเราเหมือนกันนะครับ คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับถ้าเราออกรบตัวไหนนะครับผมนะตัวไหนที่เราได้อัพสมุดหรืออัพ skill ต่างๆนานาไปแล้วนะครับ มันจะ ส่งไปที่ตัวละครของเรานะครับเราจะต้องกดออกรบ สัตว์เลี้ยงตัวนั้นด้วยนะเออนะครับผมแล้วก็ตัวรองด้วยนะครับถ้าเราอัพตัวรองนะครับแล้วเราเอาสัตว์เลี้ยงตัวนั้นนะครับ อ่าไม่ใช่เขาเรียกว่าไงอ่ะ ถ้าเราอัพตัวไหนแล้วนะครับแล้วเราเอามาเป็นตัวรองเออนะครับตัวรองเนี่ยก็จะส่งพลังไปที่ตัวหลักของสัตว์เลี้ยงเรานะครับแล้วมันก็จะส่งไปที่ตัวละครของเราเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นทั้งตัวหลักและตัวรองนะครับพยายามทำให้มันเท่าๆกันไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครงบไม่ถึงหรือว่ามันใช้เวลานานเกินนะครับก็อัพแค่ตัวหลักไปก่อนก็ได้ให้สุดไปเลยนะครับ มันก็ผมว่ามันเพิ่มแบบ โอ้โหมันก็ต้องมีคนที่แบบว่ามันจะแบบ ยังไงอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือทำทั้งสัตว์เลี้ยงหลักและเลี้ยงรองเข้าใจไหมให้มันเท่ากันหมดเลยอ่ะเข้าใจป่ะเออแบบ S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  เท่ากันหมดหกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมน่าจะเป็นประมาณนั้นนะเออแต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้นได้คุณหมดไปเยอะแล้วแหละนะครับแล้วก็ใช้เวลานานมากนะครับผมเพราะฉะนั้นการหา ค่า SP วันนี้นะครับสิ้นสุดแค่นี้นะครับผมก็คือเนี่ยครับหาจากสัตว์เลี้ยงได้เนาะก็คือทั้งตัวรองและตัวหลักเลยนะฮะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงตัวรองเนี่ยอันไหนที่มันไม่ดีอ่าไม่ไม่ไม่ดีอัพนะครับคือว่ายังไง <laughs> ตัวไหนที่มันไม่ค่อยดีก็อย่าไปอัพเอออย่างเช่นสัตว์เลี้ยงตัว A เนี่ยอนาคตข้างหน้าเราอาจจะได้สัตว์ S มาอีกเราค่อยเอาของต่างๆไว้อัพสัตว์ S อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเออไม่ต้องไปเสียเวลากับสัตว์ A อะไรอย่างนี้นะครับผมตามใจเพื่อนๆพี่น้องเลยเนาะงบใครงบมันนะครับผมนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้กับเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับระบบอื่นน่าจะไม่มีแล้วนะครับถ้าใครที่มีความรู้ก็ออกมาบอกกันได้นะครับผมนะผมไปดูในรูนะครับค่า status ไม่มี เอ จี ที ไม่มีอะไรเลยนะ เอ จี ไอ ก็ไม่มีนะครับแต่มีคำว่า เอส ที อาร์ อยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามันช่วยดันค่า SP อะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็สัตว์ขี่ก็ไม่มีนะครับแต่มี เอส ที อาร์ เหมือนกันนะครับผมหุ่นยนต์นะครับก็ไม่มีนะ นี่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็น่าจะสุดอยู่ที่แค่ ห้าอย่างนะครับผมห้าอย่างก็คือจะมีอะไรปีกแผนกศึกษาการหลอมธาตุ อ่าแล้วก็รีค่า status ในอาวุธนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนาะที่สามารถเพิ่ม SP ให้กับตัวละครของเราได้นะครับโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ